สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวที่ตลาดปลาฟิตวิลเลจ มาเช็คราคาต้นไม้กัน เดี๋ยวเพื่อนๆตามกันมาได้เลยนะคะ พี่เสน่ห์จันทร์ต้นเท่าไหร่คะ
นี่ตัว400ครับ
400เหรอคะ ต้น400นะคะเพื่อนๆ ที่เราเสน่ห์จันทร์นี่เรียกว่า
ติดกันมาก
อันนี้เสน่ห์จันทร์นาคนะคะเพื่อนๆ1,200ต้นนี้ล่ะคะ
ครับเหมือนกัน
1,200เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่ถามนี้ก่อนเสน่ห์จันทร์เท่าไหร่เอ่ย
อันนั้นสำลิดป่าค่ะ
อ๋อสำริดป่าเท่าไหร่
900ค่ะ
900นะจ๊ะเนี่ย
อันนี้จันดำ600ค่ะ
จันดำ600นะเพื่อนๆ ฟอร์มใหญ่ๆเนี่ย ตอนนี้เลยจ๊ะ
อันนั้นจันหอมป่า200ค่ะ
จันหอมปลา200นะ ตอนเนี้ย
อันนี้จันแดงป่า250
จันแดงปลา250ขอกระถางเล็กหน่อยสิกระถางเล็กสวยนะที่นั่นน่ะ
โอ้อันนี้จันสำลิดค่ะพี่ไม่ได้ขาย
เหรอคะโอ้โหจันสำลิดขอหน่อย ต้นนี้จันสำลิดนะคะน้องไม่ได้ขายนะคะเสน่ห์จันทร์
สกายดาวครับผม
ประกายดาวนี้เท่าไหร่เอ่ย
25,000ครับ
เท่าไหร่คะ
25,000ครับ
25,000นะจ๊ะเพื่อนๆ25,000สวยๆจัดๆเลยนี่ ด่างแบบใบ แล้วต้นนี้จันอะไรจ๊ะ
อันนี้จันนิลการครับ
อะไรนะคะ
ดำครับ
ดำนิลการ
ครับไม้พังงาครับ
อ๋อไม้พังงาเท่าไหร่เอ่ย
3,000ครับ
3,000แล้วต้นนี้ละจ๊ะ
นี่จันเงินครับ
อ๋อต้นนี้เงินเหรออ๋อ โอ้ยเงิน เท่าไหร่น้อง
3,000เหมือนกัน
อ๋อจันดำกอนนี้เท่าไหร่
1,500ครับ
1,500
มี6หน่อครับ
โอ้ยหกหน่อเลยเนาะ หกหน่อสวยๆเลย เดี๋ยวแล้วพี่อยากจะรู้ต้น อ่ะต้นนี้ต้นหนึ่งที่เท่าไหร่ต้นเนี้ย
30,000
30,000เนาะอันนี้เรียกว่าอะไร
กวักหินอ่อนครับ
อะไรนะ
กวักหินอ่อนครับ
อ๋อ กวักหินอ่อนยังไม่เคยเจอนะเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบ
เหลืองครับ
มันก็ไม่ด่างขนาดนี้ น้องมีเบอร์ไหม
ครับ
ขอเบอร์หน่อย
095 952 7580 ครับ
095-952-7580
นนท์ครับ
นนท์นะคะน้องนนท์นะคะ
ครับ
ใครสนใจติดต่อน้องนนท์นะคะ จันประกายดาวต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
39,000ค่ะ
39,000นะคะเพื่อนๆดูฟอร์มใบนะคะลำต้นใหญ่มากเลย39,000
นี่29,000ครับ นี่39,000
นะอันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู ต้น29,000นะคะ29,000นะคะนี่เพื่อนๆ ใครสนใจนะคะร้านพิทักษ์นี่เบอร์โทร
มีต้นเล็ก2,500อยู่ข้างหน้าครับลูกเขาเป็นไม้แยกหน่อ
จ้า ได้เลยจ้า ต้นนี้ก็
29,000ครับ
29,000นะคะแล้ว
แม่ชมพูเลยนะครับ
จันขาวแล้วคะ
จันขาวอยู่2,000ครับผม
จันขาว2,000โหจันขาวราคาถูกมากเลยเพื่อนๆ ใครสนใจนะคะเดี๋ยวเอาป้ายมาหน่อยเดี๋ยวเอาป้ายหน่อยเลย
ต้นเล็ก มีต้นเล็ก
นี่ใครสนใจนะคะนี่เพื่อน
มีต้
นี่เบอร์นี้นะคะ
นเล็ก590ครับต้นเล็ก
ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
จันขาวต้นเล็ก
เหรอคะ เสน่ห์จันขาวนะคะต้นนี้นะคะไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กนี้มี1ต้น2ต้น3ต้นนะคะ เท่าไหร่นะ590เหรอ
590ครับพี่
590นะคะ
อันนี้ ปากกาดาวต้นเล็ก2,500ครับ แยกจากต้นแม่ครับ
ประกายดาวนะคะประกายดาวต้นเล็กนี้มีเท่าไหร่นะ
2,500ครับ
2,500โอ้ยประกายดาวถูกนะคะเนี่ยเพื่อนๆ สนใจนะคะเบอร์ร้านนี้เลยจ้า ต้นนี้นะคะเสน่ห์จันโกเมนนะคะเพื่อนๆ150 บาท นี่มีหลายกระถางนะคะ1 2นี่3
ผมมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
4กระถางละ150นะคะ
เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
มีพวกเลมอนด้วยนี่มีเลมอนด้วย เลมอนนี่ก็
ล
200 บาทนะคะ
องตัดใบทิ้งดูอันหนึ่งอ่ะ
200 บาท
กว่ามันจะงอกมาได้ เอสติเนี่ย
แล้วเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้เท่าไหร่คะ
4,900ค่ะ
4,900นะคะนี่มี3ใบนะคะ3ใบ4ใบนี่3-4ใบตัวนี้ก็เหมือนกัน
5 ใบค่ะตัวนี้
ตัวนี้5ใบเท่าไหร่
4,900เท่ากันค่ะ
4,900นะคะ
ตัวกลายก็ 4,900
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
มีตัวกายด้วยนะเพื่อนๆนี่ 4,900นี่ให้ดูลายใบสวยๆจัดๆเลย
เจอน้ำฝนเข้าไปทีเดียวอ่ะฝนมันมีคุณภาพ
อมชมพูหมดเลยค่ะ
อมชมพูนะคะ 4,900นะคะเซตนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดู ต้นใหญ่นะคะ จันประกายดาว 9,500นะคะเพื่อนๆ 9,500นี่ ใหญ่ๆ แล้ว ต้นนี้ล่ะคะต้นใหญ่ต้นนี้ล่ะคะ
6,500โอ้ 65,000ค่ะ
<laughs> 9,500จะได้จับไปถ้าต้นเนี้ย
65,000ค่ะ มีหน่อสองหน่อค่ะ
65,000นะคะนี่ฟอร์มใหญ่มากๆเลย 65,000นะคะ สวยจะจัดเลยนี่นะคะเพื่อนๆใครสนใจนะคะเบอร์ร้านนี้เลยค่ะ แล้วต้นนี้เท่าไหร่เอ่ยต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
7,500ค่ะต้นนั้น
ลอย
7,500 นะคะ
ต้นไม้ค่ะ
แล้วอันนู้นจันอะไรเอ่ยนะ
อันนี้เป็น
จันดำค่ะ
จันดำครับผม
จันดำเหรอคะเท่าไหร่
1,500ครับ
1,500ค่ะ
1,500นะคะ
ครับผมมีหน่อเต็ม
อ๋อเห็นไหมมีหน่อเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ
ครับผมหน่อสามแล้วครับผม
ใครสนใจนะคะเบอร์โทรร้านเดิมนะคะนี่ค่ะ แม่ค้านะคะนี่ เบอร์ร้านนี้นะคะ จ้าขอบใจจ้า ขอบใจหน่อย น้องอันนี้ต้นนี้
เสน่ห์จันขาวค่ะ
จันขาวน้องเท่าไหร่
600จ้ะ
600โอ้ไม่แพงแล้วเนาะจันขาวไม่แพง แล้วจันเงินละจ๊ะ
1,800จ้ะ
จันเงินพันจันเงินยังแพงอยู่อยากได้นะคะแต่ว่ายังเดี๋ยวรอหลักร้อยก่อน <laughs> หน้ากายละจ๊ะ
อยู่ที่900จ้ะ
900นะจ๊ะ ต้นนี้ก็นาคเท่าไหร่ต้นนาคนี้เท่าไหร่
600ค่ะ
600นะคะ จันดำล่ะน้อง
จันดำ400พี่
400จันดำ400จันดำมี2ต้นนะเนี่ย2-3ต้นนี่ราคา3 ต้น
ต้นเล็กจะ 300จ้ะ
ต้นเล็ก300น้องให้300นะคะ
สอบถามได้นะคะ
จันขาวนี่650นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้จันอะไร
จันนาคค่ะ
จันนาคนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ ใครสนใจร้านนี้นะคะน้องบอกเบอร์มาเลย
083
083
092
092
2232
2232นะคะนี่ค่ะ คุยกับแม่ค้าต้นนี้ จันอะไรคะเนี่ย
อันนี้เสน่ห์จันทร์เขาบอกว่านาค
ขายเท่าไหร่
อันนี้1,500
1,500นะคะอ่ะต้นนี้ละจ๊ะ
อันนี้
อันนี้ขายต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
เสน่ห์จันแดง
โกเมน
โกเมน
นี่พี่เขาขายเท่าไหร่คะ
โกเมนนี้ 600 นอกร้านนู้นจ้ะอันนี้22,000 22,000จ้ะ
โอ้โห อันนี้สำริดไหมคะ
นอ จ้าสำลิดนอรอบเลยนอเล็กมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่
โอ้โหสำริด 20,000นะคะสำริด
22,000
โอ้โห22,000นะคะเพื่อนๆราคาเสด็จเลย
จ้า จ้า ทีนี้มันนี่12,000
12,000นะคะสำริดนะคะ
ป้าจับมาแพง
ราคา
จับอีกจนแพงอ่ะ
เหรอคะ
ทีนี้แล้วป้าไปเก็บแล้วป้าไม่ออกมาขายเลย
อ๋อใช่แต่ยังไงก็ถึงตอนนี้เขาก็ยังราคาสูงอยู่นะคะป้าเพราะว่า
จ้าเขาพุ่งเดียว
ของมีน้อยของไม่ค่อยมีนะคะ
จ้า ใช่ใช่ ป้าไม่กล้าแก่ไม่กล้าทำอะไร
เอาไว้อย่างนี้เลย
จ้า
แล้วเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวถามต้นนี้หน่อยต้นนี้เสน่ห์จันทร์ขาวนี่เท่าไหร่เอ่ย
กุ้ง 4,500ใช่ไหม
4,500นะคะเพื่อนๆ
จ้า 4,500
ต้นนี้นะคะเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ
จำลิสซื้อเบอร์ตะโกนได้
ใครสนใจเสน่ห์จันทร์สำริดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะนี่ขึ้นเบอร์ให้แล้วนะคะ
หน่อเยอะ หน่อเยอะ
นี่
ไปแล้วจะเลย
คุยกันได้เลยนะคะต่อรองราคากันได้จ้า วันนี้เรามาดูเสน่ห์จันทร์ร้านนี้กันต่อนะคะ จัน
จะแดงป่าพังงาครับ
แดงป่าพังงาขายเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้400ครับ
400โอ้โหต้นใหญ่ด้วย400นะคะเพื่อนๆไม่แพงเลยนะคะนี่ ตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้มรกตพังงาครับมรกตเขียวพังงาครับ
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้300ครับ
300ต้นนี้ล่ะจ๊ะ
ตอนนี้แดงโบราณครับ
แดงโบราณ
แดงป่าโบราณครับ
แดงป่าโบราณเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้600ครับ
600นะคะ
ครับผม
โอ้ร้านนี้ไม่แพงนะคะราคาหลักร้อยต้นๆตัวนี้ล่ะจ๊ะ
ตัวนี้แดงป่าโบราณครับ
แดงป่าโบราณเท่าไหร่เอ่ย
ไอ้ตัวนี้ก็600ครับ
600นะคะต้นนี้ล่ะจ๊ะ
ตัวนี้500ครับ
500ต้นต่อไปได้เท่าไหร่
ไอ้ตัวนี้
เขียวมะเขียวป่าเหรอ
มันเป็นจันทองป่าครับ
อะไรนะ
ทองป่าจันทองป่าครับ
อ๋อจันทองป่าเท่าไหร่
ครับผม ต้นนี้200ครับ
200โอ้จันทองป่าไม่แพงนะคะเพื่อนๆ200ร้านนี้คุยราคาได้เลยนะคะนี่มีโกเมนด้วย
โกเมนต้นละ100ครับ
โกเมนนะคะโกเมนนี่เราให้เพื่อนๆดู โกเมนต้นละ100นะจ๊ะ แล้วนี่นะจ๊ะ
อันนั้นต้นละ400ครับ
400นะคะอันนี้เรียกว่าอะไร
ตอนละแม่กุสุมาครับ
แม่กุสุมาโอ้แม่กุสุมาสวยจังเลยกัดสีสวยต้นนี้ละจ๊ะต้นนี้เท่าไหร่
ต้นนั้นก็400ครับ
400นะคะ เหมือนกันไหมคะ
อันนั้น300ครับโกโน
300นะคะจ้ะ
โกทอง450ครับกระถางละ
โพทอง 450นะคะมีหลายกระถางนะคะ
อันนี้300ครับ
300กว่าโพทองโหกระถางใหญ่ 300
ครับผมอันนี้ถังเล็กๆนู้น200ครับ
เล็กๆนี้200นะคะเพื่อนๆ
200ครับผมนี่แบบนี้ครับ ครับ
เดี๋ยวพ่อค้าบอกเบอร์ให้หน่อยนะคะ
064ครับ
064
471
471
7276ครับ76
7276
ครับผม
ค่ะเพื่อนๆใครสนใจนะคะเสน่ห์จันทร์ร้านนี้นะคะเบอร์โทรเมื่อกี้นะคะโทรคุยได้เลยจ้า ฝั่งนู้นก็เยอะนะคะด้านปลายนู้น ตะกี้เดินไปนู่นละจ่ายเงินเท่าไหร่จ๊ะ ตอนนี้
7,000ค่ะ
7,000นะคะจ่ายเงินนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีต้นเล็ก
นะคะ
จะเป็นสอง
ต้นนี้น่ะต้นแล้วประกายดาวต้นนี้ล่ะคะ
อันนี้8,000
ต้นนี้8,000นะคะเพื่อนๆ8,000นะคะ โอกิเท่าไหร่จ๊ะ โอกิสวย
โอเคอยู่16,000ค่ะ
16,000นะคะ นี่เท่าไหร่นะต้นนี้
อันนี้อยู่400ค่ะ อันนี้จะเป็นบอนยารัดค่ะ
400 นี่ อ๋อไม่ใช่จันนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนเสน่ห์จันเลย นึกว่าเสน่ห์จันเท่าไหร่คะ400 นะคะ
อันนี้ 400อะค่ะ
400แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้โชคเก้าชั้นอยู่3,500ค่ะ
3,500นะคะเพื่อนๆ 3,500
ค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้อยู่1,200อะค่ะ
1,200ตัวนี้เรียกว่า
อันนี้คือ จันดำโบราณนะคะ
อ๋อจันดำโบราณนะคะ1,200นะคะเพื่อนๆแล้วตอนนี้ละจ๊ะ
อันนี้อยู่800อะค่ะจันขาว
จันขาวนี้นะคะ 800อันนี้จันอะไรนะ
ค่ะ จันห้า
จันนาค
จันหน้าค่ะ
จันนาค400นะคะแล้วต้นนี้ละจ๊ะ
ค่ะ เท่ากันค่ะ
จันนาคฟอร์มนี้ก็สวยนะคะ400ค่ะ โอเคค่ะใครสนใจนะคะบอกขอเบอร์โทรหน่อยจ้า
092
092
280
280
5237
5237นะคะเพื่อนๆโทรได้เลยจ้า น้องต้นนี้ นี่เรียกว่าเสน่ห์จันทร์เลยคะ
อันนั้นจันหอมครับ
อ๋อจันหอมเท่าไหร่เอ่ย
จันหอมมา500ครับ
500นะจ๊ะแล้วกระถางนี้ละจ๊ะ
กระถางละ400ครับจัน
400นะคะ
ครับ
จันหอมเหมือนกัน
ครับอันนี้เป็นจันนาค
แล้ว จันนาคนะคะจันนาคสวยๆนี่เท่าไหร่
อันนี้1,300
1,300นะคะแล้วต้นต่อไปล่ะคะต้นนี้
จันดำครับ
จันดำนะคะจันดำเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้800ครับ
800ต้นนี้ล่ะคะ
800เหมือนกันครับ
800จันดำเหมือนกันใช่ไหม
แต่ มี3ต้น800ครับ
จันดำมี3ต้นนะคะเพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆ
ต้นละ 800
ต้นละ800นะคะ
แล้วจันดำคู่นู้นต้นละ500
นี่มีจันดำนี่500นะคะ2ต้นนี่500แล้วต้นนี้ล่ะคะ
ตัวนั้นเป็นจันแดงครับ
จันแดงเท่าไหร่
150
150นะคะนะ โอเค แล้วต้นไหนล่ะคะ
ราคา120ครับจันแดง
120อ๋อนี่คือจันแดงใช่ไหมคะนี่จันแดงต้นเล็กนะคะ
แต่จันดำต้นนี้สวยนะครับมีต้นหนึ่งต้นสายพันธุ์หนึ่งมีลูกติดเลยนี่ครับต้นนี้สวยมาก
อ๋อ นะคะ
1,000 บาท
1,000 บาทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องขอเบอร์โทรหน่อย ขอเบอร์โทรหน่อย
อ๋อ
พูดมาเลย
081
081
192
192
36 3 3656
3656นะคะ
ครับ
ใครสนใจเสน่ห์จันทร์นะคะคุยกับพ่อค้าได้เลยจ้าขอบใจจ้า
ครับ ครับ
ตอนนี้นะคะเสน่ห์จันทร์ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ